สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณยายบัวลอย Family ค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศสดใส และก็เย็นสบาย เป็นวันพักผ่อนของคุณยายบัวลอย วันพักผ่อนของคุณยายบัวลอยนะคะ ก็จะมีวันจันทร์กับวันอังคาร คุณยายจะได้อยู่บ้าน วันนี้พ่อควานนะคะไม่มีธุระที่จะต้องไปตัดหญ้า ไปเอาสับปะรดนะคะ คุณยายบัวลอยจึงได้มาร่วมตักบาตรกับครอบครัวแล้วก็พ่อควานลูกควานนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปให้หมดค่ะ ตอนนี้คุณยายกำลังกินเงาะอยู่นะคะ รอพระคุณเจ้ามาค่ะ พระคุณเจ้ามาแล้วนะคะ แต่ใจของคุณยายยังอยู่ที่ของกินอยู่นะคะเนี่ย วันนี้คุณยายนะคะ ตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำบุญนะคะ แล้วก็คุณยายก็ได้รับสิ่งตอบแทนนะคะ วันนี้มีช่องนะคะ พลายขุนทรัพย์นะคะ มามอบกล้วยให้คุณยายแต่เช้าเลย ตอนนี้คุณยายนะคะ กำลังฟินนะกับการกินเงาะนะคะ โอ้ไม่ใช่นะคะ กำลังตั้งใจใส่บาตรอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ ตั้งแต่คุณยายนะคะได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ คุณยายก็ได้ใส่บาตรนะคะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ ตั้งแต่คุณยายโดนฟ้าผ่าวันนั้นนะคะ ก็ จะพาคุณยายนะคะ พาคุณยายไปทำบุญ บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุณยายได้ไปรดน้ำที่วัดป่าเจียงด้วยนะคะ ตอนหลังโดนฟ้าผ่านะคะ แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีช่องนะคะ คุณยายยังไม่ทำช่องนะคะ วันนี้ก็เลยยังไม่มีนะคะ ไม่มีวิดีโอตอนนั้นนะคะ มาให้แม่แม่ FC ได้รับชมนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณยายก็จะกินทั้งกล้วย แล้วก็ใส่บาตรไปพร้อมกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่องพลายขุนทรัพย์นะคะ ที่มามอบกล้วย แล้วก็ขอบคุณนะคะ แม่แม่ FC ผู้ใจบุญนะคะ ผู้ใจดีนะคะ ที่เมตตาคุณยายนะคะ ที่มามอบกล้วยให้คุณยายแต่เช้าเลย วันนี้คุณยายอิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งใจ แล้วก็อิ่มทั้งท้องไปพร้อมกันเลยค่ะ
ปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลั
ขอบคุณแม่ๆนะคะที่เข้ามารับชมคุณยายนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายตลอดมานะคะ วันนี้คุณยายนะคะ อิ่มมากแล้วนะ อิ่มทั้งใจแล้วก็อิ่มทั้งท้องไปพร้อมกันนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ๆนะคะที่มามอบกล้วยให้คุณยายนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะช่องพลายขุนทรัพย์นะคะ ที่มามอบกล้วยให้คุณยายแต่เช้าเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์นะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 คอมเมนต์นะคะ เท่ากับ 1 กำลังใจให้กับคุณยายบัวลอยนะคะ เข้ามารับชมคุณยายกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายกันเยอะๆนะคะ วันนี้ลูกขวัญก็ขอลาไปก่อนค่ะ หากมีข้อบกพร่องนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากคุณยายบัวลอยนะคะ ไว้ในอ้อมกอดของแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ คุณยายบัวลอยนะคะกำลังมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ